ใครที่กำลังมองหารถที่จะไปสร้างรายได้รับงาน แนะนำคันนี้เลยค่ะ เหมาะมากๆ TOYOTA COMMUTER อายุเพียง แปด ปีนิดๆ สภาพสวยสุดๆ สิบสอง ที่นั่ง มาดูภายในเบาะเขาสิคะ สีดำสวยดูแลง่ายสุดๆ กัปตันซีทขนาดใหญ่นั่งสบายมาก และยังปลอดภัยด้วยเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง จะใช้รัดกุมทัวร์นักท่องเที่ยวต่างชาติ คันนี้สบายสบาย ระบบปรับอากาศแถวหลังพร้อมใช้งาน แอร์เย็นทั่วถึงทั้งคัน เลขไมล์คันนี้วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ซึ่งเป็นรถที่เช็คระยะตลอด สำหรับเบาะคนขับแถวหน้าก็ยังเป็นเบาะหนังอีกด้วย อุบัติเหตุไม่เคยมีนะ คันนี้ทั้งหน้าทั้งหลังน็อตไม่มีขยับสักจุด ใครที่อยากซื้อคันนี้ไปลงทุนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สนใจคันนี้อยากดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน เจ็ด ปีก็ทำได้ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ